สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องมันวัง Channel กับผมเบาเก่งครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตต้นผักหวานป่าหน้าบ้านนะครับปลูกปี65นะครับผม ปี65ใต้ต้นมะขามเทศครับผม มะขามเทศตอนนี้ก็กำลังเป็นหมากนะครับกำลังติดลูกติดดอกนะครับติดลูกติดดอกติดผล พอได้กินแล้วนะครับ มะขามเทศเพชรนนไทย มาเบิ่งครับปี65ปลูก1ปีกว่าๆนะครับปีนี้ปี67ครับผม ปลูกช่วงเมษายนนะครับยังบ่ทันครบ2ปีดีนะครับตอนนี้กำลังแตกยอดกระโดงครับผม เหมือนต้นนี้นะครับ นี่1 2 3 4นะครับ เอ็นตามธรรมชาติ ชุดนี้นะครับผักหวานป่ารุ่นหลังๆผมจะบ่โน้มกิ่งแล้วนะครับผมจะบ่หักโหมเขานะครับผมให้เขาเติบโตไปตามธรรมชาตินะครับผม แต่จะเน้นไปที่การรีดใบจังซี่นะครับนี่ ใบแบบนี้นะครับ ถ้ากิ่งเขาโกงลงโน้มลงผมสิริดออก นี่ครับเพื่อให้แตกยอดจังซี่นะครับนี่ จะมียอดออกตามที่เขาริดใบที่ ข้างหลังเด้อครับผมใบข้างใต้บ่ปานใดนี่ ประมาณนี้ นี่ครับผม ให้ต้นเขาโล่งนะครับ ซอยขนำอ่ะ นี่ไหนๆละ เขาก็จะเริ่มแตกยอดนะครับผม ต้นนี้คาดว่าจะได้เก็บยอด ตืมมูพอได้แกงได้อยู่ครับผม ยังบ่ฮอด2ปีดีนี่ครับ ใบเหลืองๆเหมือนผมเคยลงคลิปให้เบิ่งแล้วนี่ครับ เริ่มมี ตุ่มตายอด ต้นอื่นๆนะครับ ต้นนี้ก็มา3 4คือกันครับผม1 2 3 4 4กระโดงนะครับ นี่กระโนมไปธรรมชาติของเขา ปลูกแบบระยะชิดเด้อครับผม ไต่โคนมะขามเทศก็มี1ต้นครับผมกำลัง ออกยอดกระโดงคือกันนะครับ ส่วนต้นนี่เป็นปี66นะครับเอามาปลูกซ่อม ก็อยากออกยอดกับเขาคือกันครับผมนี่ครับ มียอดน้อยๆนี่ครับ ปี66ลักษณะแบบนี้นะครับปีหน้าก็จะ น่าจะโตซ้ำมูนะครับผม อันนี้ก็กิ่งกระโดงนะครับ กิ่งกระโดงใหม่ ต้นนี้ออกกิ่งกระโดงก้อนมูครับผมใบก็เริ่มจะแก่แล้วนะครับ เดี๋ยวกิ่งกระโดงสมบูรณ์เดี๋ยวเขาก็จะแตก ยอดในปีนี้อีกนะครับเขาจะโตแบบ ก้าวกระโดดเลยครับผม แล้วก็ต้นนี้นะครับถัดมานะครับ ที่ ปลูกให้พี่น้องเบิ้งครับแบบ กระเทาะเมล็ดกับแบบมีเปลือกกับแบบบ่มีกะลาหุ่มนะครับผม ที่ปลูกให้เบิ้งกะ เติบโตดีเนาะครับผมตัวนี้ จำบ่ได้นะครับเดี๋ยวจะกลับไปเบิ่งครับว่าฝั่งใดมีกะลาหุ่มหรือฝั่งใด ไอ้มีกะลานะครับสี่ต้นนี่แหละครับผม นี่ครับ โตคือกัน เฮาย้านเมล็ดเฮาเป็นเชื้อราเฮาก็แกะกะลาออกก็ได้ครับผม ก็สามารถเพาะกล้าให้เขาเจริญเติบโตแบบนี้ได้คือกันครับผมนี่ครับ กำลังแตกกิ่งกระโดงเลยหลายต้นนี่ครับ ต้นนี้เอา อันนี้ครอบไว้ นี่ครับเข่งครอบไว้ก็ กำลังมียอดนะครับ ต้นนี้ปลูกซอมครับผมยังบ่ได้เปิดเบิ่งจักเทื่อ นั่นแทนดิ ปลูกซอมแบบเอาเมล็ดหยอดลงไปเลยเนาะครับผม กะ ติดดีครับผมกำลังขึ้นใหม่ เป็นเมล็ดปี66นะครับที่ปลูกซอมลงไปครับผม ส่วนเห็นต้นน้อยๆนั้นมันเป็นพริกอันนี้นะครับผมพริก เขาเอิ้นพริกหยังพริกช่อจีนนะครับต้นเล็กๆนะครับเป็นคล้ายๆพริกประดับครับผม แต่ก็มีรสชาติเผ็ดคือกัน อันนี้ก็ปลูกซ้อมครับผม ปลูกซ้อมหยอดเมล็ด นี่ครับต้นนี้มาดีเลยครับเมล็ดปี66เบิ่งครับ ปี66เฮา ใบใหญ่ใบม่วนดี โอเค มื้อนี้ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับเมล็ด ต้นกล้าผักหวานป่านะครับปี66ก็ยังเหลือครับผม ก็จะทยอยปลูกต่อไปครับผมพอได้ปลูกหน้าฝนน้ำครับ ปลูกบ่ทันครับผมเราก็ปลูกซ้อมไปเรื่อยครับต้นใดตายเราก็ปลูกหน้าฝนเอา ข้ามปีแน่ก็บ่เป็นหยังครับผมแต่ยอดก็ งามอยู่ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นปี66อู้ต้นนี้ใหญ่ค่าถุงครับพี่น้องนี่ ใหญ่ค่าถุงแล้วเห็นบ่ <laughs> เมล็ดปี66ต้นกล้าเนาะครับผม เป็นกล้าไม้หลากหลายครับบางมือได้เท่ากับปลูกครับผม ปีนี้ก็ น่าจะแรงแน่จักหน่อย ถ้าปลูกก็ต้องรดน้ำนะครับผมปลูกช่วงหน้าแล้ง ต้องมีระบบน้ำแล้วก็รดน้ำดีๆครับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับสวัสดีครับ